คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทุกวันนี้เราสามารถโอนเงินผ่านมือถือได้อย่างปลอดภัย หรือทำไมเราสามารถเก็บ Bitcoin เอาไว้โดยไม่ต้องพึ่งธนาคาร แต่ก็ยังมั่นใจได้ว่าไม่มีใครมาแอบขโมยได้ง่าย ๆ คำตอบทั้งหมดมันไม่ได้เริ่มต้นจากเรื่องการเงินหรอกครับ แต่มันเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า Cryptography หรือศาสตร์แห่งการเข้ารหัสนั่นเอง วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปดูรากฐานของมัน ตั้งแต่ยุคโบราณ จนมนุษย์เริ่มเขียนรหัสลับ จนถึงเทคโนโลยีที่กลายมาเป็นหัวใจสำคัญของ Bitcoin ช่วงที่ 1 รหัสลับแรก ๆ ของมนุษย์ ลองนึกภาพว่าคุณคือกษัตริย์โรมันอย่างจูเลียสซีซ่า คุณต้องส่งคำสั่งลับไปถึงกองทัพที่อยู่ไกลออกไป แต่คุณไม่อยากให้ศัตรูมาแอบอ่านข้อความได้ วิธีแก้ปัญหาของซีซ่าคือการคิดค้นรหัสที่เรียกว่า Caesar Cipher มันง่ายมากครับ แค่เลื่อนตัวอักษรตามจำนวน เช่น A กลายเป็น D dog B กลายเป็น E ฟังดูเรียบง่าย แต่ในยุคนั้นถือว่าเจ๋งสุดๆ เพราะศัตรูที่ดักจดหมายก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แต่ถ้ามองด้วยมุมมองปัจจุบัน นี่ก็เหมือนการตั้งรหัส Wi-Fi เป็นเลข 1234 ซึ่งเดาไม่ยากเลย แต่สำหรับคนในยุคโบราณ นี่คือรากฐานแรกของ Cryptography ช่วงที่ 2 Enigma และสงครามโลกครั้งที่ 2 พอมาถึงศตวรรษที่ 20 ในสงครามโลกครั้งที่ 2 เยอรมันสร้างเครื่องเข้ารหัสชื่อ Enigma เครื่องนี้ใช้ระบบวงล้อไฟฟ้า หมุนไปทุกครั้งที่กดตัวอักษรทำให้ข้อความที่เข้ารหัสไม่มีวันซ้ำเดิม เยอรมันเชื่อว่ามันปลอดภัย และไม่มีใครถอดรหัสได้ แต่สุดท้ายทีมของอลันทูริงและนักเข้ารหัสที่อังกฤษ ก็สามารถเจาะรหัสได้สำเร็จ และนั่นช่วยให้ฝ่ายสัมพันธมิตรพลิกเกมในสงครามโลก นี่สอนเราว่าไม่มีรหัสใดที่ปลอดภัยตลอดไป ถ้าเราใช้เทคนิคเดิมๆ ซ้ำๆ ช่วงที่ 3 ปัญหาของการใช้กุญแจเดียวกัน ก่อนทศวรรษที่ 1970 ปัญหาใหญ่ของ Cryptography คือการต้องใช้กุญแจลับร่วมกัน สมมุติว่าผมอยากส่งข้อความถึงคุณ เราต้องมีกุญแจชุดเดียวกันเพื่อเข้ารหัสและถอดรหัส แต่ปัญหาคือเราจะส่งกุญแจนี้ให้กันยังไง โดยไม่ถูกดักกลางทาง มันเหมือนกับคุณทำกุญแจบ้านแล้วต้องส่งให้เพื่อน แต่ระหว่างทางกลับเอาไปวางไว้ใต้พรมหน้าบ้าน ถ้ามีใครเจอเข้า บ้านคุณก็ถูกปลดล็อกทันที ช่วงที่ 4 การปฏิวัติ Public Key Cryptography จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เกิดขึ้นในปี 1976 เมื่อ Whitfield Diffie และ Martin Hellman คิดค้นแนวคิด Public Key Cryptography มันคือระบบที่ใช้กุญแจ 2 ดอกคู่กัน คือ Public Key กับ Private Key กุญแจสาธารณะสามารถแจกจ่ายได้ทุกคน ใครอยากส่งข้อความมาก็ใช้กุญแจนี้เข้ารหัส แต่มีเพียงกุญแจส่วนตัวเท่านั้นที่ถอดรหัสได้ เปรียบง่ายๆ มันเหมือนตู้ไปรษณีย์ที่ทุกคนหย่อนจดหมายได้ แต่มีเพียงเจ้าของตู้เท่านั้นที่ถือกุญแจเปิดออกมาอ่านได้ นี่คือการปฏิวัติ เพราะทำให้คนแปลกหน้าสามารถส่งข้อมูลกันได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องเจอหน้ากันก่อน แต่เรื่องยังไม่จบครับ เพราะต่อให้มี Public Key และ Private Key แล้ว เรายังต้องมั่นใจว่าข้อความที่ส่งไปถึงผู้รับนั้น ไม่ถูกแก้ไขในระหว่างทาง และนี่คือหน้าที่ของ hash function มันคือฟังก์ชันที่เอาข้อมูลอะไรก็ได้ มาผ่านเครื่องบดคณิตศาสตร์ แล้วได้รหัสสั้นๆ เฉพาะออกมา ถ้าเปลี่ยนข้อมูลแค่ตัวเดียว รหัสที่ได้ก็เปลี่ยนไปหมด เปรียบเสมือนการทำพิมพ์ลายนิ้วมือ ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ และไม่มีทางย้อนกลับไปหาข้อมูลต้นฉบับจากลายนิ้วมือนี้ ช่วงที่ 6 Digital Signature หรือลายเซ็นดิจิทัลที่ปลอมไม่ได้ พอเรามี Hash Function บวกกับ Private Key เราก็สร้างสิ่งที่เรียกว่า Digital Signature หรือลายเซ็นดิจิทัลได้เลย สมมุติว่าผมส่งไฟล์อะไรสักอย่าง ผมใช้ Private Key ของผมลงนาม และทุกคนสามารถตรวจสอบด้วย Public Key ว่ามันมาจากผมจริง ไม่มีการปลอมแปลง เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนการเซ็นเช็ค มีแค่เจ้าของบัญชีเท่านั้นที่เซ็นได้จริง และไม่มีใครปลอมได้ ช่วงที่ 7 จากรหัสทหารสู่ชีวิตประจำวัน Cryptography ที่เคยใช้แค่ในสงครามหรือด้านการทหาร ค่อยๆ ขยับมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ทุกวันนี้คุณต่อ Wi-Fi ใส่รหัสผ่าน หรือซื้อของออนไลน์ ทุกอย่างเบื้องหลังทำงานด้วยหลักการเข้ารหัสที่ถูกพัฒนามาตั้งแต่สมัยสงครามโลก เพียงแต่เรามองไม่เห็นมันด้วยตาเปล่า ช่วงที่ 8 การเข้ารหัสในโลกดิจิทัล ตัวอย่างใกล้ตัวที่สุดก็คือการแชทผ่าน Line หรือ WhatsApp ที่ใช้ระบบ end-to-end encryption เวลาคุณพิมพ์ข้อความส่งให้เพื่อน ข้อความถูกเข้ารหัสทันที และมีเพียงปลายทางเท่านั้นที่ถอดได้ แม้แต่ค่ายที่ให้บริการเองก็ไม่สามารถอ่านข้อความได้เลย นี่แหละครับ พลังของ Cryptography ในโลกปัจจุบัน ช่วงที่ 9 เชื่อมโยงสู่ Bitcoin เมื่อมองมาที่ Bitcoin เราจะเห็นว่ามันคือการรวมกันขององค์ประกอบเหล่านี้ทั้งหมด Public Key ใช้สร้าง address เพื่อเก็บเหรียญ Hash Function ใช้รักษาความปลอดภัยของบล็อกให้แก้ไขไม่ได้ และ Digital Signature ใช้ยืนยันว่าเจ้าของ address นั้นๆ เป็นคนส่งธุรกรรมจริง ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไม Bitcoin ถึงไม่ต้องมีตำรวจมาคอยเฝ้า แต่ก็ยังปลอดภัยได้ ช่วงที่ 10 สรุป จาก Caesar Cipher ในยุคโรมัน ถึงเครื่อง Enigma ในสงครามโลกครั้งที่ 2 การปฏิวัติ Public Key Cryptography Hash Function และ Digital Signature นี่คือวิวัฒนาการที่ยาวนานกว่า 40 ปี และมันคือเสาหลักที่ทำให้ Bitcoin เกิดขึ้นได้จริง แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ ใครกันนะที่หยิบศาสตร์การเข้ารหัสนี้มารวมกับไอเดียเรื่องเงิน จนกลายเป็นเงินดิจิทัลที่ไม่ต้องพึ่งธนาคารคำตอบคือ กลุ่มที่เรียกว่า Cypherpunk และการทดลองเงินดิจิทัลรุ่นแรก ๆ ก่อน Bitcoin และนั่นจะเป็นเรื่องราวในตอนต่อไปครับ